สวัสดีทุกคนด้วยเลยละกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ ArkK นะแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Smash Lagends นะซึ่งก็ถ้าอธิบายให้คร่าวๆแบบว่ามันเป็นเกมยังไงก็คือมันต้องยึดฐานนั่นแหละนะครับผมเป็นเกมแนวยึดฐาน สาม วี สาม นะเราก็ต้องเลือก Legend หรือตำนานของเราเอาไปสู้นะผมถ้ายึดได้ประมาณสี่ wave ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าไปสู่ในเกมกันเลยละกันนะซึ่งสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าอัลลีนะซึ่งตอนนี้อัพไปถึงเลเวลสิบห้าแถม skill ใช้สองอันแล้วก็จะมี rune อีกหนึ่งอันก็คือ rune damage นะอืมไปเข้าไปในเกมกันอาจจะหาห้องสักแป๊บนึงนะเออโอ้เจอไวมากรอบนี้ถือว่าดีเราเล่นอยู่ในโหมดปกตินะครับผมอ่าโหมด rank มันจะเปิดประมาณตอนอ่อสี่โมงจนถึงเที่ยงคืนนะครับผม เอาละตอนนี้เข้ามาสู่กันในเกมเรียบร้อยอ่ะอย่างแรกก็ไปเก็บระเบิดกันก่อนนะเดี๋ยวเราไป bomb ปาหัวเขา โป๊ะเข้าไปอือเรียบร้อยอือโดนโดนปาดเล็กน้อยแล้วก็ปาดเล็กน้อยปามีดไปพุ่งพุ่งพุ่ง ย่า ให้เอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงโอเคโอเครอก่อนอย่าให้ลำนะอย่าให้ลำนะอย่าให้ลำโอ้โหลำไม่โดนเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้โอเคได้ได้ได้ลาดได้ลาดได้ลาดได้ อืมอืมอุ้ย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 หน่วงนี้หน่อยหน่วงนี้หน่อย มามามา กระโดดหนีเข้าไปข้างบนเฮ้ยอุ้ยฝั่งตูมาอืออืออือ ฟ้าเจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมวสู้เหรอเจ้าแมวสู้เหรอ เจ้าแมวเจ้าแมวสู้เหรอเจ้าแมวสู้เหรอ เจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมวเอื้อ <laughs> อะไรจะตีได้เลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคโอเค มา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 เรายึดฐานได้สองได้สองไอเกตแล้วได้สองเกตแล้วมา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  โอ้ยผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะ ตอนนี้กำลังจริงจังนะจริงจังจริงจังเอากด ulti มามาตีตีตีไปไปไปนี่มันยึดฐานของเรา อย่ามันยึดฐานของเราได้ ฮ่าฮ่าฮ่าปามีดไปหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอเคโอเคเพื่อนเรา stun สวยมากอุ้ยอุ้ยโดนมีดโดนมีดโดนมีดคู่อย่างงี้อย่างงี้ไม่ดีอย่างงี้ไม่ดีครับอย่างงี้ไม่ดี ไปโดดกลับมาโดดกลับมากด ulti กด ulti ชาร์จเกตดาบเอื้อ เฮือ โอ้โหแมวกด ulti พอดีครับผม ถ้าแมวฟันครบประมาณสี่หรือห้าทีนี่แหละมันถึงจะสามารถกด ulti ได้นะก็ถือว่าแรงพอสมควรกด warp เข้าไปพุ่งเข้าไปฟาดนะครับผมตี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 เอ้ย โอเคสวยออสแพดไป สวยงามสวยงามสวยงามโอเคเก็บ ulti ครับผมปั๊บปาโดนเข้าหน้าเรียบร้อยหมุน เอื้อมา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  ตัวตัวตัวก่อยตัวนึงก่อยตัวนึงอ้า โอเคโอเคโอเค ยึดฐานยึดฐานโอเคเรียบร้อยครับผมจบไปนะในแมตช์แรกนะครับผมเรามาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผม ถ้าได้ เอ็ม วี พี ก็ดีเหมือนกันโอเคครับแทงเราได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมอ่า น้องน่ารักใช่ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคะแนนของเรากันนะว่าเราทำได้เท่าไหร่ โอ้แต่เมื่อกี้ก็ดูเดือดมากเลยนะ โอ้โหได้ไปพันแต้มเลยแต่ก็ถือว่าเป็นเกือบโลเลยนะเกือบโลในเพื่อนเลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกสักสองเกมแล้วกันเจอห้องสักทีโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะโอเคมาดูซิว่าเราจะเจอใครนะครับรอบนี้ เอ้ยฝั่งตรงข้าม โอเคฝั่งตรงข้ามมีแม่มดเอาไว้เสกได้ด้วยนะ ปามีดไปก่อนเช็คโดดเข้าไปโอ้โหเขาเห็นมีดเราเขารู้ว่าเราจะวาร์ปมาอือหือเราดันไปปามีดโชว์ก่อนนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปเออเออเออโอ้ยแหลกนิดหน่อยอือโดน skill ของเอ่อนูอีตีนะครับผมอ่าพอจำชื่อได้บางตัวนะพอจำชื่อได้บางตัวโอ้เล่นมาตั้งสามปีแล้วมันต้องจำชื่อตัวละครได้บ้างแหละ นะเออ ไปเลยเข้าไปตีแม่มด หยุดนะ อย่าทำร้ายเพื่อนฉันมาแน่เอามีดไป มาวับ สวยเท่มากเท่มากผมบอกเลยโคตรเท่ มาไม่ให้ไม่ให้แมวเก็บเกรดนะต้องตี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  นูอีนูอีเออเรียบร้อยครับแม่มดสวยงาม เก็บนูอีอีกตัวนึง โอ้โหเมื่อกี้วงวงนูอีวงนูอีเจ็บมาก โอเคโอเค เฮ้ยระเบิดระเบิดโอเคโอเคโอเคโอ้โหโดนใส่กบ <laughs> กลายเป็นกบเอาบ๊อบเอาบ๊อบหมูฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วแล้วแล้วเราไปเก็บเลือดก่อนรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนโอเค โอเคโอเคสวยดอกสองคนออกไปดอกสองคนออกไป อือหือ โอเค ปั๊บ ปามีดไปปามีดไปเข้าวงไฟเข้าวงไฟมีดมันจะได้กระเด็นเออเออเออเรียบร้อยโดนแมวฟันเต็มที่เลยเมื่อกี้แล้วก็โดนนูอีกระเทาะหน้าไป โอเคครับมา ออกมากันแล้วปั๊บ ชับ โอเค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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ulti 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 โดน ulti โดน ulti โดน เฮ้ยกดกดจะกด skill <laughs> โอเคสวยเด้งหนึ่งตัวเด้งหนึ่งตัวมาสเตอร์แคทมาสเตอร์แคทไล่ออกไป เออโอ้โหฟาดฟาดตอนผมเข้าไปพอดีโอเคสวยมากมาสเตอร์แคทถือว่าน่ากลัวมากเลยนะเกมนี้ มาแต่เพื่อนเราค้ำได้อยู่ครับเพื่อนเราค้ำได้อยู่โอเคเราพุ่งเข้าไปเราพุ่งเข้าไปกด skill ultimate ครับผมยืนคงกระพันไว้ มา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  แมวฟาดกลางอากาศโอเคโอเคไม่ได้ไม่ได้ stack เยอะ มาไปไปไป อือหือทำไงทีเนี้ยเดินกลับไปฮิวเลือดก่อนเลยเข้าไปเล่นตรงๆไม่ได้เมื่อกี้ โอเคสวย วาร์ปเข้าไปตรงหน้าพอดีครับผมโอเค อย่าให้เขายืนได้ อืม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 รอเพื่อนครับรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนฮะรอเพื่อน เอื้อ แพ้ไปโอ้เพื่อนโดนกระเทาะออกนะโอ้เมื่อกี้สองคนเมื่อกี้ไม่น่าโดนเลยนะ แต่เรามีมือสังหารสองคนนะมันซ้ำตำแหน่งกันนะอ่าโอ้มาตาแคทได้ไปนะครับฝั่งตรงข้ามโอเคส่วนฝั่งเราก็น่าจะเป็นผมนะที่ได้ เอ็ม วี พี ไป อืมโอ้โห <laughs> เพื่อนเราเวลหนึ่งไม่คิดจะอัพเลยเลย โอ้สาวมาเก็บแต้มโอเค งั้นเดี๋ยวเราเล่นอีกสักเกมนึงแล้วกันนะ เอาได้ยินดีต้อนรับสู่เกมที่สามกันนะครับผมซึ่งเป็นเกมสุดท้ายนะ มารอดูว่าเราจะเจอทีมอะไรไอ้นี่มาตาแคทอีกแล้วเหรอแมวอีกแล้ว โอ้ยรอบนี้มือสังหารฝั่งตรงข้ามถึงสองคนเลย ถือว่ายากเหมือนกันนะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันว้าโอเคโอเคสวยสวย อือ ตบตบเขาตบเขาตบเขาโอเค step เราสวยมากเรา step เราสวยมาก โอเคโอเคเก็บ ไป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 ตีเขาโอเคโอเคเขาสไลด์เขาสไลด์ว่าวว้า โอเคเพื่อนเพื่อนดีมากเพื่อนดีมาก โอเคสวยสวยสวย โอ้โห อุ้ยอุ้ย bomber เล็งศัตรูเล็งไว้ target โดดเข้าไปรอจังหวะ โอเคสวยงามครับโอ้ยรอบนี้ดีมากรอบนี้ดีมาดีมาดีมากมาดีมากรอบนี้น่าจะชนะครับเอาความแค้นมาลงกับทีมนี้ครับผมเมื่อกี้แพ้ เมื่อกี้แพ้เราก็ต้องทำไงให้เราเราชนะเราชนะ เฮ้ยผมบินไปอวกาศเลยเฮ้ย จะหันมามองทำไม อืม ปามีดไป ปั๊บ เอื้อโอ้โหรอกันเลยรอกันเลยเออรอกันเลยเออ เอื้ออันนี้ก็ลุมเกินโอเคสวยมากเพื่อนเปิดวงดีมากดีมาก เพื่อนเปิดอันตีนะเมื่อกี้วงมันใหญ่มากครับ Nope. โดนมีดอีกแล้วเมื่อกี้เราจะเข้าไปตีนะเมื่อกี้ผมจะว่ามันเล็งไม่ถูกจริงๆว่าจะเล็งใครดีนะ โอเคสวยงามครับผม หาจังหวะได้ฮะจังหวะได้ โอเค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 สวยสวย โอเคสวยสวยสวยโอ้โหฟันอย่างเท่อะอย่างเท่อะ โอเคมา มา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 ดิมาดิ โอ้โหเมื่อกี้โดนท่าของเอ่อจำไม่ได้อะเขาชื่ออะไร โอ้โหไคเซอร์เราเข้าไม่ว่าเข้าไม่ถึงแล้วโดนโดนตอดออกอย่างเดียวเลย โอเคสวย มามาปาใส่ปาใส่โอเคว้าไป ว้าไปมาตะแคทไล่ฟาด โอเคสวยจังหวะดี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  จังหวะดีครับจังหวะดีครับจังหวะดีครับ โอเคสวยมากสวยมาก โอ้โดนช็อตนะโดนช็อตโดนช็อต โอ้โหทำไงทีเนี้ยเอื้อ ทีมเราเริ่มยืนกันไม่ไหว โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะอย่านะ โอเคโอเคโอ้ยโดนทั้งคู่เลย เพื่อนยืนใหม่ไหม เพื่อนยืนใหม่ไหมโอ้เพื่อนยืนไม่ไหวครับโอ้โหเกือบ โอ้โห เขายึดได้ตอนที่มัน พอดีเลยพี่เดียวโอ้พ่ายแพ้ไปนะครับผมสำหรับทีมเรา โอ้โหทีมเรานั้นเสียเพื่อนไปเมื่อกี้จังหวะเสียดายมาก โอเคครับผมถือว่าเราก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไปนะครับผมโอ้โหแต่ก็เสียใจเหมือนกันนะเมื่อกี้ เรากำลังจะชนะเลยครับผม อ่ะโอเคโอเคครับผมหลังจากที่ดูจบไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครที่อยากโหลดนะเออเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมไว้ให้แล้วกันนะผมก็อยากจะให้คนมาเล่นกันเยอะๆเพราะว่าเกมนี้ก็พูดได้ตามตรงว่าเกมคนมันก็เล่นได้อยู่ประมาณกลางๆมันไม่ได้ถือกับเยอะมากนะครับผมเพราะว่ามันก็มีเกมต่างๆมากมายในมือถือแหละทุกคนก็คงเข้าใจแหละนะครับผมแต่ผมว่าเกมนี้นะถ้าสำหรับคนที่อยากที่ได้เกมเร็วๆเนี่ยผมว่ามันดีมากแล้วก็มันยังมีโหมดอีกหลายโหมดเลยนะเออเนี่ยเห็นไหมยังมีโหมดต่างๆมากมายแล้วก็จะมีโหมดพวกสำคัญสำคัญต่างๆจะรีมาเรื่อยๆเห็นไหมอีกสองชั่วโมงเนี่ยจะมีอีกโหมดใหม่มานะครับผมก็จะสลับไปสลับมานะครับผมส่วนโหมดหลักๆก็จะมีโหมดยึดดินแดนกับโหมดดวลนะส่วนโหมด rank เนี่ยจะเป็นโหมดเดียวกับโหมดยึดดินแดนนะครับผมอ่าซึ่งโหมดดวลเนี่ยเราสามารถมาปะทะกันหนึ่งหนึ่งได้เลยนะโอ้สามารถเอาทุกตัวมาตีหนึ่งหนึ่งกันได้แล้วเราสามารถสร้างห้องสู้กับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบจะเป็นสายแบบมาปะทะต่อสู้กับเพื่อนนะผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมอ่าและใครที่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกมนี้อีกฝากคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมและก็ช่วยกันกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ให้ทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วก็จะได้มาเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับผมพบกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วก็สวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า